โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Bounty Rush นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ซี พี ไนน์ ก็คือ Rob Lucci นั่นเองเออเอาแหละวันนี้มากับอีเวนต์ใหม่นะลองดูไปที่ด้านขวาเออมีสามดารานักแสดงนำอยู่ให้ตายเนี่ยโจรสลัดร้อยศูนย์นะเออโคตรเท่เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีเวนต์นี้กันสัก เกมหนึ่งพอเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ตีบอสนะเออก็ไม่ได้ยากนะเดี๋ยวเราจะไปดู Rob Lucci กันก่อนดีกว่าว่าเออ skill skill อะไรของมันนะจะเป็นอย่างไรอ่ะไปดู What the hell โอเคครับนี่ก็คือโรดลูจินะ ซี พี ไนน์ นะเหรียญวันนี้เราก็จะเล่นเป็นเอ่อ จักรพรรดินะหรือว่าเอ่ออดีตกลุ่มโจรสลัดร็อกนะชิกิอยู่ไหมชิกิน่าจะอยู่หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันโอเคแล้วก็มีเอ่อสี่จักรพรรดินะสองตัวบิ๊กมัมกับไคโดนะเออเท่ๆไปเหรียญเอาล่ะเดี๋ยวมาดู skill ของมันกันก่อนเลยนะ skill ของมันก็คือดัชนีมูชีนั่นเองนะ skill แรก <laughs> จะบ้าเหรอผิดเรื่องแล้ว อ่าอันนี้เป็นดัชนีพิฆาตแบบต่อเนื่องอะนะเออโอเค skill นี้จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องอะนะระยะใกล้และระหว่างโดน skill นี้นั้นศัตรูนั้นก็จะสลบอะนะเมื่อถึงเลเวลห้านั้นมีผลลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะ skill นี้โอเคเอาล่ะ skill นี้มีพลังโจมตีอยู่ที่สามสิบแปดนะสูงสุดถึงสิบสามครั้งเออจิ้มไปสิสิบสามครั้งอะไรประมาณนี้เอาคูณเข้าไปได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่านั้นแหละแล้วเกิดการสลบนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะโอเค ระยะของตัวสั่นก็คือสามสิบวินาทีลดความเร็วอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคประมาณนั้นอะไรแล้วสำหรับ skill ที่สองก็คือถ้าไม้ตายรูปแบบทั้งหกโรโคกันเขาเท่อะดูดูเป็นกำหมัด โอเคแล้วสำหรับ skill นี้นะลุจินั้นจะ warp ไปหาศัตรูนะแล้วก็ใช้โรโคกันต่อยเข้าไปอะนะเออและสำหรับ skill นี้นั้นจะไม่สนพลังป้องกันแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะแล้วเวลาเราใช้งานนั้นจะไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดนะสำหรับ skill นี้นั้นมีพลังโจมตีอยู่ที่ห้าร้อยเก้าเออไม่สนพลังป้องกันด้วยนะเออเพียวๆเรียวๆไปเลยอ่ะ เออบอกเลยว่าแรงจัดๆโอเครอลูจิตัวนี้นั้นจะโหดหรือจะกลัวอะไรขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลย ไป let's go เอาล่ะขออนุญาตเริ่มด้วยกับอีเวนต์เลยแล้วกันนะนะนักแสดงนำนั้นได้มาครบแล้วนะเอาล่ะแล้วทีมเรามีลูฟี่โดฟามิงโกลุจิและโซโลนะนะไหววะ ไหวหรือเปล่าก่อนไม่รู้เหมือนกันนะลองไม่ลองไม่รู้ขออนุญาต warp ไปร็อกโคกันเปิดก่อนเลยแล้วกัน เตะเตะตัดเข้าไปจังหวะนี้เราต้องหาตัวที่เราได้เปรียบนะ เจ้าเจ้าควีนควีนเลยควีนเลยควีนแพ้ทางเราโอ้โหจิ้มว่าวไปเลยนะครับดูดี เอ๊ะไอเตะไป พกเข้าไปได้ควีนบ้าพกไป โอ้ยมันเอาเรื่องแล้วโอ้โหลูฟี่บุกเข้ามาแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตร็อกโคกันหนึ่งทีเลยได้ไหม ร็อกโคกันไปที่หมื่นสาม ทิมเข้าไปดัชนีมูชีโอ้โหติดแล้วเนี่ย ขออนุญาตดึงธงก่อนได้ไหม โอ้ยดึงไม่ได้ ทิ้งออกไป โอ้แล้วโอยามาโตะก็ บุกเข้ามาแล้วแล้วคอมโบบวกสามแล้วจังหวะนี้ เออ ขออนุญาตร็อกโคไปหนึ่งที ไปตัดเข้าไปโอ้โหแล้วคิงกระโดดมาจังหวะนี้ โอ้โหแล้วโดนตัวอะไรอีกวะนะ หงายเงิบเลย ขออนุญาตจิ้มเลยละกันดัชนีมูชีแต่ว่าโดนขัดไว้ได้นะร็อกโคกันตามด้วยเลยเออ ตัดเข้าไป รัวรัว damage ขึ้นรัวรัว สวยหัวทิ่มหัวตามไปเลยจ้า แล้วแบ็คคิโอแล้วอ่ะแปลงไปเป็นแบ็คคิโอแล้วกูหลบ เออหลบสวย ขออนุญาตดึงธงก่อนเลยได้ปะ เออ จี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  จิ้มไปจิ้มไปจิ้มใครก่อนไม่รู้ <laughs> เออแล้วจังหวะนี้แจ็คแจ็คเหมือนจะน็อกเอาท์ไปแล้วหนึ่ง จีจี ต่อไปเป็นควีนแน่นอน ขออนุญาตเลยแล้วกันร็อกโคกัน แล้วก็แตกจังหวะนี้แล้วตายไปเลยครับโซโลปิดฉากได้สวย อะไรเลยเหลือดารานำเอ่อควีนเอ็กคิงตัวสุดท้าย ขออนุญาตเลยแล้วกันลุมลุมมันเพื่อน แล้วดาชานีมูชีจังหวะนี้จิ้ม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 เอ้าไม่ติด จิ้มแล้วจังหวะนี้โอ้โห damage ขึ้นรัวรัวร็อกคูโอกันตามด้วยเลย เออ เรากระเด็นเลยกู
狙いは
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วร่วมด้วยช่วยกันเราเราไปได้ เตะเข้าให้ปิดฉากได้สวยงามนะเราลุจีของเราสูตร เออ โคตรเดือดเดือดเดือดพลาด
お前ら人間と俺とは違う。
และ เอ็มวี พี นั้นก็ได้แก่โซโลไปแล้วกัน <laughs> โอเคนะสำหรับอีเวนต์มันก็จะมีประมาณนี้แหละเออเราจะเล่นแค่เกมเดียวพอแล้วโอเคเดี๋ยวไปดู Remote Ranking กันต่อเลยดีกว่านะว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า Let's go เอาล่ะขออนุญาตตัดเข้าสู่โหมด Ranking เลยดีกว่าโอ้โหแล้วดูทีมศัตรูนั้นต้องบอกเลยว่าตึงจัดๆเลยนะแต่ว่าฉันจะไม่หวั่นหรอกนะแม้ศัตรูข้างหน้านั้นจะแข็งแกร่งสักเพียงใด เอาล่ะขออนุญาตเลยแล้วกันนะนะเดี๋ยวฉันจะไปดึงธงกันนะในเอ้ยเดี๋ยว แชงมึงปราดแปรดอะไรของมึงวะกรวนจัดเลย ดึงให้ดึงให้ดึงให้บร
おとなしくやられておけ。
โอเคจังหวะนี้ตรงนั้นมี โอ้โหให้ตายเถอะไอ้แชงมันวาร์ปหนีอ่ะวืดเลยกูสวย โอ้โหแทงมาได้ขออนุญาตแทงเลยแล้วกันจังหวะนี้คิงเหรอคิงคิงโดนดัชนีมูชีไป
狙いは悪くはない。
เออโอ้ยโรเจอร์ปาดสวย ขออนุญาตเลยแล้วโรเจอร์มันเอาหมดจริงๆว่ะ แล้วจังหวะนี้ไคโดร่างไฮบริดขอโรโคกันไปเลยแล้วกัน หัวทิ่มเรือโซโลปาดมาได้ โอ้นิกิริมาจังหวะนี้เจอแน่ไคโด รู้จักรู้จักดัชนีแปดทิศหรือเปล่าเฮ้ยเอาหาย วับ เอาหายไปเฉยเลย ไอ้ปลาจะมาแล้วโอเค เฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะ โปเนี่ย
おとなしくやられておけ。
มากามูกามูโอ้โหแล้วจังหวะนี้โซโล โซโลเปิด ulti แล้วขออนุญาตแทงหลังได้ไหมไม่ทันโซโลจะตายแล้วโซโลรอคูกันโหไม่โดน ให้ตายเถอะ หลบได้ว่ะ หลบจังหวะนี้โซโลเตะเขาให้ดิ อูตะอูเตะ อืมกูแตก <laughs> อูตะเขาให้แพ้ทางอะนะอ้างไปซะแล้วมาแล้วโอ้โหของกันจังหวะนี้หงายท้องไปเลยเอาอูตะ เฮ้ย โอ้เด้งมาจังหวะนี้ขออนุญาตจิ้มเลยหืม รอคูกันหืมเทโลแทบหมดหลอดอะดูดิ สวย ไปเลยเลยโอ้ปราบมาได้ ให้ตายเถอะ น่าจะเป็นธงของโอเด้งแล้วแหละจังหวะนี้ จิ้มเลยได้ไหม จิ้มเลยได้ไหม ให้ตายเถอะไม่ได้ดึงไม่ได้แล้วเราน่าจะปาชัยว่ะเรีย ไป <laughs> เอาล่ะขออนุญาตตัดเข้าสู่เกมที่สองนะอยู่ในเมืองเอ่อ Water Seven หรือเปล่าน่าจะใช่อะนะ เอาแหละไปเลยโลดไปโลดไปโลด ขออนุญาตขึ้นสู่แนวหน้าเลยแล้วกันแล้วตรงนี้มีแชงค์มาแอบก่อน ล็อกโคเลย ให้ตายเถอะมันไม่ยอมล็อกแชงค์ให้ข้าเนี่ย เรียไปแล้วเจอกัน โอ้โห แม่มา แม่ เออสวยสวยก็แตก จะดูทีมศัตรูสิมันมีแต่โอ้โหตัวโดดทั้งนั้นเลย ล็อกโกแถมไปเลย เออโดนโดนจังหวะโอ้โหดูเลือดแม่งไม่ลดเลยอ่ะ
おとなしくやられておけ。
โอเค ข้างหลังเราตัวเต็มไปหมดเลย ขออนุญาตแทงสวนแต่ว่าจะไปสู้กับแม่งได้ไงก่อน เออเออ เบะสวย เบะสวย โอ้โหโปรเมเทอุส เฮ้ยมึงจะดึงแบบนี้ไม่ได้นะกูอยู่ในวงไม่ใช่หรอเกินไป เออสวยอะคะ ดัชนีไปเลยดีกว่า สวย กูจะไม่ได้ฆ่าก็ตามทีเถอะ ตัวอะไรมันบุกเราอีกแล้วอ่ะ โอ้ยตัวนี้ดึงดึง ดึงโหดซะด้วย รอคูโอกันจังหวะนี้แหละแตก ถึงเลยพวกสวย
許さんぞ。
โอ้โหไดเมฮาสั่งมาซะแตก เพื่อความเร็วแสงเลยหุ้ยแล้วกูไปกด skill ผิดไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไร skill นี้ก็เอาอยู่รอคูโอกันเนี่ย
ことはできん。
หุ้ย นายไปไม่เกรงใจใครเลยอะโอเคงั้นกูไปดึงบ้าง บิ๊กมาเป็นตัวกันบ้านนะนะ แล้วจังหวะนี้ไดเมฮักหมาจังหวะนี้ ขออนุญาตเลยแล้วกันรอคูโอ โอเคชนะไปได้แบบงงๆ <laughs> ถึงเราจะไม่มีประโยชน์เลยก็ตามทีเถอะ เพราะว่าตัวแม่งโหดเกินไปอ่ะเล่นเล่นสู้ไม่ไหวจริงๆตอนนี้เอาไว้เอาไว้เกมถัดไป เอาล่ะขออนุญาตเริ่มเลยอยู่กันในโคโรเซียมอะนะ โอ้โหต้องบอกทีมศัตรูกูแทบจะร้องอีกแล้วอะดูสภาพกูน่าจะแตกจริงก่อนเลย สร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะสำหรับเรา เรลี่จังหวะนี้หือจะต้องตายแล้วมั้งอะ จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยอะไรก่อนกูเนี่ยเลยไปเลย จังหวะเอ้ย รอคูโอไปเลยจังหวะนี้หือจะตายแล้วอะ skill มัน bug bug ยังไงไม่รู้อะ มันรู้สึกเหมือนกูไม่โดนดูกูเตะไม่โดนจริงๆโอ้ย แพ้มเยอะไงแตกไปซะ หมาลุจิค่ะกลับมาแล้วจังหวะนี้โหโรเจอร์หลบสวยแล้วจังหวะนี้ skill มาขออนุญาตล็อกโอไปหนึ่งทีโอ้โหโดนจะไปถึงครึ่งหลอดเลยด้วยซ้ำไป จิ้มเลยแล้วกันโอ้โห คองกันจังหวะนี้กูแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ยค้างเหรอวะ ฟัก มาแล้วโอ้โหแล้วแชงบุกมาจังหวะนี้ โรเจอร์ เรียบร้อย สู้ไม่ไหวจริงๆศึกครั้งนี้มัน หนักหนาเกินไป ขออนุญาตเลยคลาเวนดิช ปาดไปก่อนโดนใครบ้างไม่รู้ ให้ตายเถอะลูจิเออ ถ้าจะไม่ไหวในการเล่นแล้ว มึงดูทีมกูกับทีมมันสิ จีจี เอาล่ะข้าจะสู้นะ ดูจากสภาพการแล้วข้าจะแพ้ก็ตามที โอ้ยแล้วลูฟี่หลบสวยจังหวะนี้ ยิงคองมาจังหวะนี้ โอ้ขออนุญาตร็อกโอได้ปะร็อกโอไปที่หมื่นสามเฮ้อสวยโอ้โหบิ๊กมัม ข้ามาช่วยแล้วอุติ โอ้โหมันปราดสวนมา หลบสวย สภาพ สวยจริงๆโอ้โหแล้วโรเจอร์สวย ขออนุญาตรอครูโอจังหวะนี้หูสวยจริงสวยจัดสวยประหลัดบอกเลย ขออนุญาต โอ้โหจะทิ่มแทงแต่ว่า เอ้ยบ่ะ ขออนุญาตเลยเตะ โอ้โหแชงแทงข้างหลังกันน่ะ ให้ตายเถอะ จังหวะนี้ขอรอครูโอไปที่ลูฟี่แตก โคตรแรงสุดบอกเลย โอ้โหไฟอะไรวะเนี่ย ไฟบรรลัยกัน แทงเข้าไปจังหวะนี้แทงไม่ถึงไม่โดนโอ้โห เอาละข้าจัดการเลยข้าให้เจ้าจัดการไปรถไปรถ โอ้โหคิงคิงขี่มาจากไหนกูโดนไฟช็อตเหรอก็ เอาละมาแล้วโอ้โหแจ็คแจ็คตกมันจัดจัด โอ้ยสวยโอ้ยโอ้ย โอ้ให้ตายเถอะจังหวะนี้ขอรอคูโอแต่ว่าคูโดนได้ขัดก่อนเนี่ยตายห่าเลยเนี่ย โดนคิงขัดที่ตายเถอะ ขัดซะสะอาดเอี่ยมออกเลย ผมมาเลยสิบห้าวิแล้วไม่ทันการและคลาวินดิชช่วยด้วย จังหวะนี้ปาดไปแชง สวย ขออนุญาตเลยได้ปะหลับ เออ สวยคลาวินดิชโอเค รู้รู้กันอยู่เกมนี้ ศาสนะก็ถือว่าจะโหดเกินไป โอเคสำหรับรุจินั้นบอกเลยว่าการเอามันมาเล่นแรง เอส เอส นั้นขอการันตีเลยว่าไม่ไหวจริงๆว่ะ หรือว่ากูเล่นไม่โหดจริงเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็นั่นแหละ เราเอาไปเล่นกันดูนะผมว่ามันก็เป็นตัวที่มันดีนะรอคูโอกันปังเข้าไปทีอ่ะเออหน้าหงายอะไรวันนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะกับเกม Bounty Rush นะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะติดตามโปรเจกต์เอ่อ Bounty Rush ก็ซับเอาไว้กดไลค์กันนิดนึงกดกระดิ่งก็ดีเออนี่แหละกดเข้าไปมีอะไรก็กดกดเข้าไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ลาทุกคนไปแค่นี้แหละไปละเจอกัน see you again next time.